ไป วันนี้ครับมาร่วมงานนี้อีกครั้งหนึ่งคือ
วันนี้ครับ ได้มีโอกาสมาร่วมงานนะครับ Pepsi มิตรชวนกินไกด์นะครับผมวันนี้ผมก็เป็นหนึ่งใน 50 Celebrity KOL รวมถึงศิลปินดาราทุกท่านที่อยู่ใน guidebook นะครับก็จะมี 50 คน 50 ร้านครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมก็สามารถติดตามได้นะครับที่ www.pepsi มิตรชวนกินนะครับแล้วก็ยังมี guidebook ออกมาด้วยนะครับถ้าเกิดใครสะดวกทางไหนก็ติดตามได้ทางนั้นนะครับ
ปกติเราอินกับพวกของกินอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ชอบอยู่แล้วเพราะว่าทำรายการอาหารด้วยครับไม่ว่าจะเป็นซอสเรื่องราวกินได้หรือว่า YouTube กินกับนะครับผมก็ หลายๆ ครั้งเราก็อยากจะแบ่งปันร้านอาหารที่เรามีในมือครับให้กับคนอื่นแต่ว่ายังไม่สามารถแบบ แชร์ได้ทั่วถึงวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆอีกครั้งหนึ่งครับที่มีแพลตฟอร์มในการที่จะแชร์ร้านที่เราชอบออกไป
ครับแล้วอย่างก่อนหน้านี้เหมือนว่าเราจะมีงานในวงการกลับมาเริ่มงานแสดงอะไรอย่างนี้ครับเริ่มเป็นไงบ้างแล้วถึงไหนแล้ว
ครับ ตอนนี้ก็คือลงมาลุยเรื่องการแสดงแบบเต็มตัวแล้วครับผมกำลังจะเปิดกล้องอีก2เรื่องครับผมภายในเดือนนี้แล้วก็เดี๋ยวมี on air เร็วๆนี้นะครับ Coin Digger เกมสุ่มเหรียญนะครับที่ Prime Video นะครับ
มันกลับมารอบนี้มันต้องเคาะสนิมอะไรเยอะไหมหรือว่าได้เลย
คือช่วงปีที่แล้วมีถ่ายเรื่อง Coin Digger เนี่ยแหละครับกับ รักสุดใจยายตัวแสบนะครับผมทางช่อง3ก็รู้สึกว่าพอกลับมาก็เคาะสนิมแป๊บนึงแล้วก็เริ่ม flow แล้วครับช่วงหลังๆก็คิดว่าเดือนหน้าเปิดอีก2เรื่องคิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
บทบาทอะไรแบบว่าพอจะแบบแง้มได้ไหมที่แบบรู้สึกว่ามันยากสุดตอนนี้ระหว่างตอนเนี้ย
ตอนนี้นะครับมีบทของที่เล่นกับพี่นนกุลกับพี่ชาคริตแล้วก็ยังมีนักแสดงอีกมากมายเลยครับของทาง True CJ ครับเป็น รีเมคจากทางเกาหลีครับแต่ว่าเรื่องอะไรยังบอกไม่ได้แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนหลายๆคนเคยดูแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่แบบ top 10 ของซีรีส์เกาหลีเลย
อันนี้ที่เราจะ on air นี่มันในรอบกี่ปีแล้วที่หายไปเลย
จริงๆเพิ่ง on ของทางช่อง3ไปครับ เป็นละครนะแต่ว่าซีรีส์นี่คือกลับมาในล่าสุดน่าจะเป็น Blackout ครับของทางนาดาวกับตัว Girl Academy
โอเคแล้วเรื่องเอาเรื่องความรักบ้างตอนนี้เป็นไงบ้างครับกี่ปีแล้ว
4 ปีครับก็ happy ปกติครับกับชวะดีครับ
จะมีอะไรต้องปรับต้องจูนอยู่ไหมครับหรือว่า
ก็ จริงๆก็ผมรู้กันทุกเรื่องนะฮะก็ไม่มีอะไรต้องปรับ
มันเราคบกันนานขนาดนี้แล้วมันมีมองไกลถึงขั้นแบบแต่งงานอะไรอย่างนี้เลยไหม
ยังไม่ได้มองไปถึงขั้นนั้นเลยครับแต่ว่าแค่รู้สึกว่าตอนนี้ก็ happy กับสถานะหรือว่าแบบ การใช้ชีวิตการทำงาน
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ ไปกับตามกล้องนี้ลูก
ครับ